Rashford อ่ะเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของแมนยูด้วยนะเบอร์สิบแล้วก็เขาทำอะไรให้แมนยูเยอะเพราะว่าเขาก็อยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กครอบครัวอะไรเขาอยู่เขาได้รับยศอะไรเป็นด็อกเตอร์ Rashford อะไรเงี้ยก็ถือว่าเสียใจที่แบบองค์ประกอบทุกอย่างมันดีแล้วอะแต่เขาไม่สุดอายุก็ยังไม่เยอะ
ช่วงนี้มีข่าวมาว่ามาคัส Rashford ครับกำลังจะออกไปจากทีมพี่รู้สึกยังไงครับ
เสียใจเอาจริงคือเสียใจแต่ว่าที่เสียใจด้วยเหตุผลที่ว่าฟอร์มเขาตกจนไม่รู้ว่าจะเค้นมายังไงมากกว่าไม่ได้เสียใจที่เขาจะออกนะคือเสียดายเพราะว่าเขาเป็นเด็กใน academy แล้วแบบเขาอยู่กับทีมมาตั้งนานแล้วแล้วก็เป็นเหมือนกับจะพูดไง Rashford อ่ะเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของแมนยูด้วยนะเบอร์สิบแล้วก็เขาทำอะไรให้แมนยูเยอะในช่วงที่เขาเป็นเยาวชนสร้างตัวขึ้นมาแม้กระทั่งแบบในเมืองแมนเชสเตอร์เนี้ยเขาก็มีชื่อเสียงแฟนแมนยูหลายๆคนอ่ะก็มองเขาเป็นแบบเป็นเป็นเป็นเหมือนเอกลักษณ์เหมือนกันนะที่แบบได้เบอร์สิบมาแล้วก็คือเราอ่ะอยากได้นักเตะที่เป็นเยาวชนเกิดมาตั้งแต่แรกแล้วก็แบบโตกับแมนยูใหม่แล้วเพราะมันก็จะได้ความจงรักภักดีเข้าใจ ดี เอ็น เอ ต่างๆแต่กลายเป็นว่าพอฟอร์มเขา drop ฟอร์มมันหายความมั่นใจหายมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยทำให้เสียใจที่แบบองค์ประกอบทุกอย่างมันดีแล้วอ่ะแต่เขาไม่สุดอายุก็ยังไม่เยอะแล้วจริงๆมันดูมีแววมีพรสวรรค์มากแต่เหมือนกับไอสิ่งที่มีทั้งหมดพรสวรรค์ที่มีทั้งหมดอ่ะมันมันดูเหมือนไม่สุดอ่ะมันมันเดินจบแล้วมันด้วยปัญหาอะไรก็ไม่รู้คือเสียใจที่ฟอร์มมันไม่สุดจนทำให้เขาอยู่ต่อไม่ได้แล้วมันก็สมควรที่จะไปจริงๆ
แล้วถ้าเขาไปอ่ะพี่คิดว่าเขาจะอยู่ในลีกอังกฤษไหมครับ
คิดว่าไม่น่าจะอยู่ในลีกอังกฤษเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่า Rashford ยังมีความผูกพันกับแมนยูอยู่แล้วก็แมนยูก็คงไม่ขาย Rashford ให้กับทีมคู่แข่งเพราะว่าจริงๆ Rashford อ่ะมันดูมีพรสวรรค์ดูมีศักยภาพแหละแต่ตอนนี้ด้วยปัจจัยอะไรไม่รู้เนาะทำให้เขาไม่สามารถเล่นได้ดีก็เลยคิดว่าน่าจะไปลีกอื่นไม่อิตาลีก็เยอรมันอะไรพวกนี้หรือไม่ก็แบบสเปนเลยน่าแต่ยังไม่ได้แบบพวกลีกซาอุอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าเงินที่เขาได้มันเยอะอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องไปเอาเงินอะไรมามากกว่านี้มันมันเพียงพออยู่แล้วเขาได้เยอะอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องกอบโกยยังมีโอกาสโตอยู่
แล้วถ้าเกิดว่านึกย้อนกลับไปครับพี่ยังจำวันที่เขาขึ้นทีมชุดใหญ่มาแรกๆได้ไหมครับ
ยังพอจำได้คุ้นๆว่าคนที่เอามาเป็นหลุยส์ฟานเกาแล้วก็เป็นเปิดตัวที่ยิงอ่ะจำไม่จำได้ว่านัดแรกอ่ะยิงสองลูกเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่จำไม่ได้ว่าทีมอะไรเออ
นี่เรียกว่าเป็นแบบเป็นแมตช์ที่เราประทับใจเขาได้เลยไหมครับแมตช์นั้น
ไม่ไม่ไอแมตช์นั้นอ่ะเป็นแมตช์ที่ยังงงๆอยู่ว่าเป็นเด็กคนไหนขึ้นมาแล้วฟานเกาก็เอาขึ้นมาแล้วก็ตอนแรกๆที่เอามาเขาจับมาเล่นเป็นหน้าเป้าด้วยซ้ำเออตอนแรกจำถ้าจำไม่ผิดเนาะนัดแรกก็ยิงสองลูกแล้วก็เหมือนฟอร์มดีเรื่อยๆเป็นคนยิงแบบตรงกรอบบ่อยแล้วก็ได้โอกาสยิงเรื่อยๆเพราะตอนนั้นอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันเหมือนมันมีกองหน้ามีปัญหาผมจำได้ว่ามันมีกองหน้ามีปัญหาแหละแต่จำไม่ได้ว่าใครที่มีอาการบาดเจ็บแล้วเขาก็เลยได้มีโอกาสขึ้นมาคือจำได้ประมาณนี้แต่จำไม่ได้แล้วว่าใครเนาะเออก็เลยได้มีโอกาสขึ้นมา
งั้นขอสักหนึ่งเกมที่เป็น moment สำคัญที่เป็นแมตช์ที่พี่ประทับใจในตัวเขา
แมตช์ที่ประทับใจก็น่าจะเป็นแมตช์ที่เจอกับ ปารีสแซงต์แชร์แมงที่ถ้าจำไม่ผิดคือเหมือนเราเราแพ้ในบ้านมาแล้วเราก็ไปชนะเขาปิดท้ายด้วยลูกเอ่อได้จุดโทษนาทีสุดท้ายแล้ว Rashford อ่ะเป็นคนอาสายิงซึ่งตอนนั้นเขาก็ยังอายุไม่เยอะแล้วจริงๆอ่ะ คือผมต้องบอกว่าปกติอ่ะแน่นอนมันอาจจะมีคนแย่งยิงจุดโทษกันในเกมในจังหวะที่ไม่ได้กดดันแต่จังหวะนั้นอ่ะเวลากดดันมากๆอ่ะนักเตะบางทีเขาเกี่ยงกันยิงนะแต่ Rashford เป็นนักเตะที่อายุน้อยแล้วก็มีความมั่นใจแล้วก็ยิงแล้วก็ทำให้ทีมแบบเข้ารอบไปได้ซึ่งก็ต้องนับถือจิตใจตอนนั้นเหมือนกันคือผมไม่ได้นับถือว่ามันยิงเข้าหรอกแต่คือนับถือจิตใจว่าคือมัน ไม่กลัวโดนว่าแล้วก็มั่นใจแล้วก็สู้เพื่อทีมแล้วก็สุดท้ายก็ทำได้เออแล้วก็เข้ารอบไปได้ คิดว่าตอนเนี้ยไม่ว่า Rashford จะอยู่หรือว่าจะไปคือสมมติถ้าอยู่ก็หวังว่าครึ่งฤดูกาลหลังที่เหลือมันอาจจะได้เรียนรู้อะไรจากเพื่อนร่วมทีมระบบใหม่อโมริมสามารถปั้นได้ แต่ถ้าเขาย้ายทีมไปผมหวังว่าคงไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกเนาะเพราะไม่อยากให้แบบ เป็นนักเตะที่ผมชอบเหมือนกันเนาะแล้วก็ไม่อยากให้เขามาเป็นแบบศัตรูกันในลีกอยากให้ย้ายไปแบบลีกอื่นเลยไปเจอบอลยุโรปอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะมีเงื่อนไขซื้อกลับถ้าแบบโอเคผมรู้สึกว่าถ้าฟอร์มกลับมาผมก็เชื่อว่า Rashford ก็คงอยากจะกลับมาแหละเพราะว่าเขาก็อยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กครอบครัวอะไรเขาอยู่เขาเอ่อได้รับยศอะไรเป็นด็อกเตอร์ Rashford อะไรเงี้ยก็ถือว่าเออถ้าไปก็อาจจะมีโอกาสกลับมาเรียกฟอร์มกลับมาได้ยืมตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าอาโมริมสัมภาษณ์ที่ให้เขาก็ไม่ได้มีปัญหา Rashford ก็ดูไม่ได้มีปัญหามากเขาก็ดูให้เกียรติแมนยูถ้าอยู่ก็ดีก็หวังว่าจะเรียกฟอร์มกลับมาได้แต่ถ้าไม่อยู่ก็หวังว่าเออขอให้เขาไปได้ดีแล้วก็ถ้ามีโอกาสฟอร์มดีก็ค่อยกลับมาใหม่ยังไงก็สำหรับคลิปนี้เนาะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมสำหรับ Rashford เนาะเพื่อนๆคิดว่าเอออยากให้ Rashford อยู่หรือไม่อยู่หรือมีความทรงจำอันไหนดีๆของมาคา Rashford ตั้งแต่เขาเล่นมานัดไหนเหมือนผมหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ